ทำไมโรงเรียนไม่หยุดจันทร์ถึงศุกร์บ้างวะ แม่ หนูขอตังค์เติมเกมหน่อยดิ
ฮึจะเติมเกมอะไรอะลูก
ฟรีไฟไงแม่
อ๋อโอเคโอเคเอาเท่าไหร่เดี๋ยวแม่โอนให้
ขอพันห้าก็พอแม่
โอ้ยเติมทั้งทีพันห้าเองเหรอแม่ให้สองพันไปเติมเล่นนะ
อีกละ แม่ให้เพิ่มอีกละ โห อืม ก็ได้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวแม่โอนให้ว่าแต่จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ใช่แม่ ก็วันจันทร์แล้วนี่
ทำไมไม่หยุดอีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยไปเรียนวันนี้ก็นอนเล่นอยู่บ้านดู YouTube ดูช่อง nnext ดูช่อง nnext The Series ไปก่อน
เออ ไม่เอาแม่ ไปเรียนดีกว่า พอดีมีบางอย่างต้องตัดสินใจอะ
เดี๋ยวนะอยู่นิ่งๆก่อน
เฮ้ย ไม่เอานะแม่ หนูบอกแล้วไงว่าแม่ห้ามดูดวงหนู
เอ้าก็แม่เป็นหมอดูแม่ก็ต้องอยากดูดวงของลูกแม่บ้างดิ
โถแม่ ไม่เอา ห้ามดู
หยุดหยุดหยุดเลยนิ่งๆนิ่งๆนิ่งก่อนแม่เห็นแล้ว
เห็นเห็นอะไรแม่
<laughs> ตอนเนี้ยลูกมีเรื่องที่หนักใจอยู่ใช่ไหม
เออ แล้วไงต่อแม่
ลูกจะได้พบเนื้อคู่เร็วๆนี้
ฮะ แล้วว่าแต่เนื้อคู่หนูเป็นแบบไหนอะ
อืมมีสองคนเลย
ฮะ สองคนเลยเหรอ
ใช่มีสองคนที่กำลังชอบลูกอยู่อยู่ที่ลูกเองอะตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเลือกคนไหน
โหแม่ ช่วยดูให้หน่อยดิ แล้วหนูเลือกคนไหนถึงจะดีกว่า
โอ๊ยเรื่องแบบเนี้ยแม่บอกไม่ได้หรอกนะมันเป็นความลับของสวรรค์มันอยู่ที่ลูกอะตัดสินใจเองว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้
แล้วหนูต้องทำยังไงอะแม่ หนูถึงสามารถตัดสินใจได้อะ
ถ้าลูกอยากเลือกอะไรจากของสองสิ่งลูกก็ต้องพิสูจน์จากของสิ่งนั้นก่อนลองพิสูจน์ดูว่าของสองสิ่งนั้นของลูกอะอันไหนมันดีกว่ากันแล้วลูกก็เลือกอันนั้นแหละ
เออ ลองพิสูจน์งั้นเหรอแม่
อืมเป็นแม่นะเก็บไว้สองคนเลย
โอ๊ย ได้ที่ไหนกันเล่า แม่ก็พูดไปเรื่อย
ใครที่กำลังหาซื้อ ไอ ดี Free Fire นะผมหรือว่าอยากจะฝากขาย ไอ ดี แบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงนะผมที่นี่เลยฮะเพจ ไอ ดี Free Fire by nnext ผมรับประกันความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
นั่นเขาทำอะไรวะเนี่ย เออ พี่ พี่ทำอะไรอยู่อะครับ
ฮะเฮ้ยโอ้ยมีอะไรน้องโอ้
ผมเห็นพี่พยายามปีนต้นมะพร้าวตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะพี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
พี่อยากเปิดร้านมะพร้าว
เปิดร้านมะพร้าว แล้วทำไมพี่ไม่ไปรับซื้อจากสวนอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วน้องแบบนั้นอ่ะมันเสียเงินยุคโควิดพี่จะไปเอาตังค์ที่ไหนมา
พี่ก็เลยจะมาขึ้นมะพร้าวเอาเองเนี่ยนะพี่
อืมก็ใช่อะดิเอ็งมันรู้อะไรตอนเนี้ยมะพร้าวขายดีที่หนึ่งเลยไม่รู้เหรอ
อ่ะทำไมมะพร้าวถึงขายดีอะพี่
เอา ไปอยู่ไหนมาไม่ได้ดูคลิปสินะนี่นี่ดูคลิปนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบสี่ปีผัวคนเนี้ยวันหนึ่งน่ะวันละสี่ครั้ง ถ้าวันหยุดได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งตอนเช้ากลางเวรอีกต่างหาก
อือหือ
นี่ ได้สองครั้งแต่แกไม่พอใจแกไม่พอใจแกเอาสี่คนหกสิบสี่ปีอ่ะคิดดู
โอ้โห คนอะไรวะอึดชิบหาย
โอ้กินน้ำมะพร้าวเหอะโอ้กินน้ำมะพร้าวเหอะอึดชิบหายเลย
นี่แหละตั้งแต่คลิปนี้โด่งดังไปนะมะพร้าวก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อ๋อแล้วว่าแต่กินน้ำมะพร้าวแล้วมันอืดจริงเหรอพี่
อืมน้องเรื่องแบบเนี้ยไม่เชื่ออย่าลบออกนะ
ลบหลู่พี่ลบหลู่
นั่นแหละนั่นแหละเมื่อก่อนนะนะพี่บอกเลยว่าพี่อะจึกจึกสักสามจึกเนี่ยเรียบร้อย
อ๋อ
แต่หลังจากพี่ได้กินน้ำมะพร้าวไปแค่นั้นแหละน้องเอ้ย
เป็นยังไงบ้างอะพี่
อืมพี่บอกได้คำเดียวว่าทั้งคืนน้องทั้งคืนแทบไม่ได้นอนเลย
โอ้ยอยู่ได้ทั้งคืนเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ลุกเยี่ยวทั้งคืนเลยอะ
อืมเฮ้ย
พอดีกินเยอะไปหน่อยไง
โอ้ยงั้นก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะขอให้เก็บได้เยอะๆแล้วกันนะพี่ผมขึ้นไปเรียนก่อนแล้วกันนะ
เออเออว่างๆก็อย่าลืมมาซื้อมะพร้าวพี่แล้วกันนะ
อ่าครับครับพี่โอ้ยอืดจริงเหรอวะโอ้
พี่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 ตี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 หยุดก่อนค่ะ
เฮ้ย ใครกันเนี่ยน้องเป็นใคร
เอ่อพี่พี่พี่ติตีคะคือหนูชื่อว่าชื่อชื่อว่าเอวานนะคะ
ชื่อเอวามีอะไร
คือคือคือว่าหนูหนูอ่ะชชอบพี่ตีอ่ะมากเลยนะนะคะ
ชอบมากชอบมากกันเหรอแล้วไงต่อ
ก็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 เลยจะจะจะมาขอเบอร์พี่ตีไว้ไว้โทรคุยกันได้ได้ไหมคะ
จะโทรมาหาพี่อ่ะจะโทรมาเรื่องอะไร
ก็ก็ก็แบบว่าจีจีจีบกันนะคะพี่ตี
จะจีบพี่งั้นเหรอ พี่โหดนะน้องไหวเหรอ
ไหวค่ะพี่หนูหนูหนูชอบโหดโหดค่ะ
คิดว่าเราสองคนถ้าเกิดว่าได้คบกันน่ะมันจะเหมาะสมกันไหม
ก็ก็ก็น่าน่าน่าจะเหมาะนะคะ
เราเหมาะแต่พี่ไม่เหมาะเพราะอย่างนั้นน่ะ ไปซะ
เออเดเดี๋ยวค่ะพี่หนูหนูว่าเราลองก่อนไหมคะ
ไม่ลองไม่เอาไม่สนใจ
แต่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 หนูหนูหนูก็สวยนะคะแล้วแล้วหนูก็ก็ง่ายด้วยพี่
ต่อให้น้องอ่ะมาแก้ผ้าอยู่ในห้องสองคนกับพี่พี่ก็ไม่มีวัน
ไม่ไม่เอาหนูเหรอคะ
เอาดิใครจะไม่เอาเล่า
เอาเอาเอานึกนึกว่าไม่เอา
น้องมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นซะเพราะพี่อ่ะมีคนที่พี่ชอบอยู่แล้ว
หนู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 ไม่ติดนะคะหนูหนูเป็นกิ๊กพี่ก็ได้
ไม่หน้าไม่อายพี่อ่ะรักเดียวใจเดียวพี่อ่ะรักเขาคนเดียว
เลือกใครดีโว้ยตอบหน่อยได้ไหม เพราะว่าหัวใจ ฉันมีหนึ่งดวงเท่านั้น
เอาล่ะครับทุกคนครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะจ๊ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ตกน้ำจ่อมแจ่มไปหน่อย อาจารย์ก็เลยไม่ได้แนะนำเลยว่าชมรมของเราเป็นยังไง ชมรมของเราอ่ะมีชื่อว่าชมรมค้นหาตัวเองทำแม่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็จะทำนะครับ
ทำไมชื่อชมรมยาวจังอะคะอาจารย์
ไว้ให้หมาถาม
อ๋อ
เอาละครับนักเรียนก็จริงๆแล้วอ่ะสัปดาห์ที่แล้วอ่ะอาจารย์อ่ะอยากให้ทุกคนลองไปกระโดดน้ำดูกันไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่านักเรียนของเราในชมรมบางคนอ่ะจะเติบโตไปกลายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำระดับชาติแต่ในเมื่อมันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปอาทิตย์นี้อาจารย์มีเซอร์ไพรส์อาจารย์จะสอนนักเรียนทุกคนขับรถสปอร์ตเออ
แต่พวกหนูทั้งสามคนไม่ชอบความเร็วนะคะอาจารย์
เฮ้ยนักเรียนฟังอาจารย์ก่อนสิอาจารย์อ่ะจะสอนให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเรายังไม่ได้ลองอะไรอ่ะเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเราชอบสิ่งนั้นหรือว่าเกลียดสิ่งนั้นบางทีอ่ะเราก็คิดไปเองว่าเราไม่ชอบทำแบบนั้นไม่ชอบทำแบบนี้เพราะว่าเราอ่ะเคยฟังมาจากหลายๆคนเคยฟังมาจากที่อื่นก็เลยเหมารวมว่าเราอ่ะคงจะไม่ชอบเหมือนกับคนอื่นพออย่างนั้นอ่ะอาจารย์ถึงได้ตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนทุกคนอ่ะได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยทำบางทีทุกคนอาจจะได้ค้นพบตัวตนของทุกคนก็เป็นได้เอาล่ะนักเรียนทุกคนใครจะเป็นคนแรกที่ลองดี
อาจารย์ อาจารย์
เธอเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ คือรถไฟออกอ่ะ
อ้าวก็ครูสตาร์ทรถแล้วไฟมันต้องออกดิ
ไม่ใช่ไฟท้ายอาจารย์ หมายถึงว่าไฟมันลุกอ่ะ
ใช่แล้วรุ่นเนี้ยไฟลุกใหม่สวยใช่ไหมเล่า
ไม่ใช่อาจารย์ คือแบบมันแบบ
มันแบบอะไรนักเรียนฮะโอ๊ย
นั่นแหละ แบบนั้นแหละ อาจารย์ เฮ้ย
เออที่พี่บอกว่าพี่ชอบผมอ่ะขอบคุณนะครับแต่ผมต้องขอโทษด้วยผมมีคนที่ผมชอบอยู่แล้วครับพี่
พี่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 เป็นกิ๊กกิ๊กให้ก็ได้นะจ๊ะ
<laughs> อย่าทำแบบนั้นเลยครับพี่พี่เองอ่ะก็สวยนะสักวันน่ะพี่จะต้องได้เจอคนที่รักพี่จริงๆแน่ครับส่วนผมอ่ะผมเจอคนที่ผมรักเขาหมดหัวใจแล้วผมคงไม่มีหัวใจหลงเหลืออยู่จะไปรักคนอื่นได้แล้วครับพี่
เออแต่แต่ว่าน้องลองดูสักนิดไหมล่ะจ๊ะ
เอวา ไม่เป็นไรแล้ว พอเถอะ
พอแล้วนะ โอเค งั้นไปแล้วนะเฮ้ย
หืมมันอะไรกันนะพี่ขนมผิงเพื่อนพี่เหรอ
อืม พี่ขอโทษนะอเล็ก คือพี่ให้เอวาเขามาลองใจดูอ่ะ
มาลองใจผมก็หมายความว่าพี่อยากจะเป็นแฟนผมแล้วเหรอ
เออ ก็แค่อยากลองใจว่าอเล็กชอบพี่จริงไหมอ่ะ
ผมชอบพี่จริงๆนะครับพี่ขนมผิง
นั่นไง เห็นเต็มตาเลย อยู่กับกิ๊กจริงๆด้วย
เออพี่เป็นใครน่ะ
ฉันควรจะถามแกมากกว่าว่าแกเป็นใคร
พี่ตีใจเย็นนะอเล็กใจเย็นๆ
มันยังไงกันครับเนี่ยพี่ขนมผิงพี่เป็นแฟนกับพี่คนนี้เหรอ
เออไม่ใช่นะอเล็ก
แต่เดี๋ยวก็ใช่
อ๋อตามจีบพี่ขนมผิงนี่เอง
แกก็อยากจะแข่งจีบกับฉันงั้นเหรอ
ผมอ่ะชอบพี่ขนมผิงก่อนพี่อีก
ฉันน่ะชอบขนมผิงตั้งแต่สามขวบ
ฮะผมชอบแต่อยู่ในท้อง
แก
พี่ตีพอกันเถอะอเล็กด้วยทะเลาะกันที่นี่อ่ะอายคนเปล่าๆนะ
แล้วน้องจะเอาไง จะเลือกใครระหว่างพี่กับมัน แต่พี่บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าห้ามเลือกมัน ต้องเลือกพี่เท่านั้น
อะไรกันวะพี่สั่งแบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็พี่รักของพี่อ่ะ ให้ทำไงอ่ะ
ผมก็รักพี่ขนมผิงของผมเหมือนกันนะรักไม่แพ้พี่หรอก
เฮ้ย แก
ทุกคนบอกแล้วไงอย่าเสียงดังอายเขา
ถ้างั้นทั้งขนมผิงแล้วก็แก ตามไปเคลียร์กันที่บ้านฉัน ให้เรื่องนี้มันจบจบกันไป